สวัสดีไม่ได้เจอกันนาน
เออสวัสดีไม่ได้เจอกันนานว่าไงโอ้โห
เอ้ยเชิญนั่งครับ
โอ้โห
โย
โอ้โหโจโจ
นั่ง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 เชิญ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่งนั่งนั่ง
เอาไปอยู่นู่นมีอะไรบ้าง
เอออยู่ที่อเมริกามันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะแล้วก็เดินไปที่ป่าอเมซอนที่ บรา
เฮ้ยเดี๋ยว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 อเมริกาไม่ใช่บราซิล
ซิล ไม่ใช่ไงบินไปที่บราซิลอีกรอบนึงเออนายให้ไปทำงานที่นั่นแล้วก็กลับมาที่นี่ฉันก็เลยแบบปกป้องผิวสักหน่อยเพราะว่าผิวดำเกิน
อ๋อ โอเค
แล้วนายอยู่นี่เป็นไงบ้าง เฮ้ย อยู่นี่เป็นไงบ้าง
อ๋อก็สบายดีทำงานนู่นทำงานนี่ทำงานนั่นอยู่บ้านทำงานให้นายพล
บ้านนายสวยดีนะ
อ๋อใช่นั่นไงบ้าน มันก็สวยดีนะ มันก็เป็นบ้านต้นไม้ที่สร้างมาด้วยตัวเอง
แล้วนั่นใครอ่ะ
อ๋ออันนั้นเพื่อนบ้านแบบว่าซีเรียสมากเป็นซามูไร นั่นทีมเราเอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนโทรมา ฮัลโหลครับนี่คือเควินครับ โอ้นายพลเหรอ มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ อะไรนะ มีคนกำลังบุกบ้าน โอเคครับสวัสดีครับ นายพลบอกว่าต้องเตรียมตัวแล้วก็อาวุธ มีคนกำลังบุกบ้าน
ขึ้นเลย
ไปเลย เฮ้ยใครวะเฮ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเออเพื่อเดียวกันเดียวกันเดียวกัน
เดี๋ยวใจเย็นนี่คือเพื่อนบ้าน
เดียวกันเดียวกัน
มีคนกำลังบุกบ้านเราอยู่เราต้องปกป้องครับ
ใช่สามัคคีกันรีบใส่กระสุนเร็วเข้า
เร็ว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 
กระสุนนายนี่ใส่ยากจังเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมานะ ฉันพร้อมแล้ว
เอามาเอามา
แป๊บ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ หาตัว เฮ้ย โอ้โหไอ้สัส ไม่เอาหมด
อะไรกัน
เอาหมด
ไอ้จะตายเนี่ย
เฮ้ยพี่กลับมาไว้
อย่าทำอย่างนั้น
มาแล้วมาแล้ว มันไปเนี่ย
มีแรงเกลียดอะไรเนี่ย เร็วเกลียดแล้วกูก่อน พี่โดนตายแล้ว เจ้านี่ตายแล้ว
เสร็จไปสอง
เจ็บไปสอง ไปอีกสองตัว ใครวะ
ตอนเนี้ย
เจ็บไปศูนย์ ไปกัน ไปสาม เดี๋ยวตัวหนึ่ง แต่ว่าสองตัว ได้ตาย yes ตายแล้วตายแล้ว
ภารกิจ สำเร็จ
เย้
ไป ดูข้างหน้า
มีคนบ้ากำลังตะโกนอยู่
วันนี้ ไอ้พวกไม่ได้เรื่อง